นี่ครับหม่อนนะครับ นี่เราจะใส่แพ็คใส่ นะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้กิน นะครับ นะครับ นี่สูตรทดลองใหม่สดๆจริงๆเลย สูตรทดลองเสร็จแล้วก็ลองมาชิมเลย นะครับ กาแฟต้องมามาแล้วนี่พร้อมขนมปัง แล้วก็ราดด้วยแยม หม่อน อัญชัน นะครับ นี่ครับ นี่กาแฟพร้อม พร้อมแล้วนะครับนี่ โอ้ย โอ้โหโอ้โหหล่นหล่นหล่น อร่อยครับ จิบกับกาแฟร้อนๆ เข้ากัน แยมหม่อน อัญชัน กินคู่กับขนมปัง นะ ขนมปังราดด้วยแยม หม่อนอัญชัน เข้ากันเข้ากัน แล้วก็กินด้วยกาแฟ รสชาติ ลอยทำแยม ลูกหม่อน ผสมดอกอัญชัน นะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ลูกหม่อนที่เราคัดล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วนะครับ เอามา ทำความสะอาดล้างแล้วก็เก็บไว้ในแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ เป็นการปั่นหม่อน เทใส่หม้อก่อนนะครับ นี่ก่อนละเอียดคือปั่นสักสองรอบ นะฮะจนปั่นให้หมดนะครับให้หมดถุง เพราะเราจะทำทีเดียวหมดเลย ปั่นสองรอบความละเอียดก็จะ ตามที่ต้องการนะครับ
สีมันเปลี่ยนเลยอะ
อ๋อ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีเศษของ
นี่
ลูกหม่อนอยู่ มันก็ทำให้ดอกอัญชันเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะฮะ
ไม่ต้องเติมมะนาว
ไม่ต้องเติมมะนาว
สีน้ำเงินเลยอะ
เป็นสีม่วงใช่ไหมเรียกสีม่วงใช่ไหม ดอกอัญชัน ซึ่งมี หม่อนอยู่คาอยู่หน่อยหนึ่งก็ทำให้ เศษลูกหม่อนอยู่
ถ้าเราลูกหม่อนใส่ไปมันจะเป็นสีม่วงเลย ใช่ไหมสีไหม มันสีเป็นสีม่วงเห็นปะ
เป็นสีม่วงนะครับ ส่วนผสมก็พร้อมแล้วนะครับ เต็มหม้อเลยครับอันนี้
เดี๋ยวเราค่อยใส่เกลือ
นะครับ ก็ นำหม้อมาตั้งไฟนะครับ ก็ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า
แล้วนะ
พอเริ่มร้อนแล้วก็เริ่มตักฟองอากาศมันออกนะครับ ซึ่งตั้งค้างไว้ผ่านไป ครึ่งชั่วโมง นะครับ ความเดือดก็จะปุดปัดปุดปัดขึ้น ระดับก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:03 เดือดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วนะครับ ก็จะเดือดไปเรื่อยน้ำก็จะลดเรื่อยๆนะครับ ก็จะเหลือแต่เนื้อ ก็เค็ม แล้วก็ใส่ น้ำตาล นะฮะ นี่ฮะผ่านไป น่าจะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วมั้ง อันนี้ เหลือแต่เนื้อแล้วนะครับ เหลือแต่เนื้อ เราเน้นคุณภาพ เนื้อเยอะ
เราเน้น
ๆนี่แล้วแต่ชอบนะครับชอบหวานมากก็ใส่มากหวานน้อยก็ใส่น้อย นะฮะ ก็ลดเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแต่เนื้อเลยนะครับ นี่คือการทำแยม หม่อนผสมกับ ออกอัญชันอ๋อ คนนะครับ
เราไม่ใส่เจลาตินก็ได้นะ
แล้วแต่ชอบนะครับที่จริงถ้าเราทำกินเองก็ไม่ต้องใส่เจลาตินก็ได้
ครั้งที่แล้วเราไม่ใส่ เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวนำอยู่
ต้องใส่น้ำตาลอีกนิดนะ
ต้องเติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะครับ
ให้มันแห้งอีกนิดนะ
เคี่ยวมา3 ชั่วโมงกับ12 นาทีแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้ออย่างนี้นะฮะ ก็ปรุงรสไปเรื่อยๆจนกว่า จะชอบใจ นะ
ชิมหน่อย
ก็ถ้า ชอบหวาน เป่านิดนึง เดี๋ยวมันร้อน เริ่มหวานละ
นี่ใส่หมดไหม
ลองกินดิ เริ่มหวานละ นะ
ใส่เจลาตินเพิ่มมันก็จะหนืดแล้วพอแล้วแต่ว่าเราไม่ใส่เจลาติน
อย่างนี้แหละ ทดสอบอีกอันหนึ่งครับ ตักให้
พอหวานพอแล้ว หวานพอแล้วเนาะ
บอกพอแล้ว
ทำเค็มได้ไหม
นี่ครับ
ไม่ต้องเห็นให้เห็นเลย
นี่ครับ เห็นไหมฮะเห็นเนื้อ ของ แยมลูกหม่อน ผสม ดอกอัญชัน นี่ นี่เลยโอ้น่ากินมากเลยครับ ลองดูนะครับ ปิดนิดนึง มันได้รสชาติแบบ ได้รสชาติ เปรี้ยวนำฮะ แล้วก็กลมกล่อม นะฮะ อร่อยอร่อย สำหรับ เนี่ย นะครับ ก็มาทดสอบดูนะฮะ ชิมดู ว่าสำหรับท่านใดที่ ปลูกหม่อนไว้อยู่แล้วนะครับเอามาหันมาแปรรูป ไว้กินเองนะครับ จิบกับ ทา ขนมปัง กินกับกาแฟตอนเช้าก็ได้ นะ นี่ดูนะครับ รสชาติใช้ได้เลย คือ เปรี้ยวจาก หม่อน นะครับแล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปมันก็ หวาน เปรี้ยวนำเคี้ยวเข้าไป ความรู้สึกแรกคือเปรี้ยว จากลูกหม่อนนะครับ แล้วกินเข้าไปมันก็จะออก หวาน ของน้ำตาล อร่อยนะครับ อร่อยมาก สำหรับแยม ที่เราจะทำเองตรงนี้นะ นี่ ทาอย่างนี้เลยครับ นี่ แยมไม่หม่อน กัน อัญชันเราทำเองฮะเราทำเอง อร่อยอร่อย อร่อยครับ มันจะออกสี เนี่ย อร่อย สำหรับแยมทำเอง นะฮะ แยมหม่อนอัญชัน ทำเอง ง่ายดาย ครับ อร่อยครับ อร่อย อร่อยอร่อย
ร้อนนิดนึง ใช่ไหมไอความร้อน
คนเพื่อคลายความร้อนนะครับ พอหลังจากปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ ร้อนมาก
มันคือกระบวนการน็อกเย็นนะครับ โอ้อุณหภูมิ
ร้อนเหรอ
น้ำเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ นี่ครับหม่อนนะครับ นี่เราจะใส่แพ็คใส่ นะครับแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้กิน นะครับ นะครับ นี่สูตรทดลองใหม่สดๆจริงๆเลย ทดลองเสร็จแล้วก็ลองมาชิมเลย นะครับกาแฟต้องมามาแล้วนี่พร้อมขนมปัง แล้วก็ราดด้วยแยม หม่อน อัญชัน นะครับ นี่ครับ นี่กาแฟพร้อม พร้อมแล้วนะครับนี่ โอ้ย โอ้โหโอ้โหหล่นหล่นหล่น อร่อยครับ จิบกับกาแฟร้อนๆ เข้ากัน แยมหม่อน อัญชัน กินคู่กับขนมปัง นะ ขนมปังราดด้วยแยมหม่อนอัญชัน เข้ากันเข้ากัน แล้วก็กินด้วยกาแฟ รสชาติ ลอยลอย ลอยลอยลอย